เพื่อนๆวันนี้เรามาไหว้ท้าวพระพรหมที่อยู่ตรงโรงพยาบาลตำรวจอะค่ะ แล้วก็พอไหว้นี่เสร็จเราก็จะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง หน้าบิ๊กซี ลาดดำริมั้งไปไหว้พระตรีมูรติเพราะว่าได้มาละมันอยู่จุดเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละฝั่ง คนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติอะคนจีนคนฮ่องกงอะเยอะ อันนี้ดอกไม้มาซื้อที่นี่ก็ไม่แพง นี่ ดอกไม้มาซื้อที่นี่ถ้าใครมาก็เข้ามาซื้อดอกไม้ข้างในนะคะจะได้อุดหนุน ตรงท้าวพระพรหมตรงที่ผู้ดูแลด้วย ก็คือ เดินทางสะดวกสบายค่ะนั่ง BTS ลงชิดลมค่ะเซ็นทรัลชิดลม นั่ง BTS มาค่ะลงสถานีชิดลมนะเพื่อนๆก็จะมีการแก้บนวันนี้มีคนมาแก้บนไหมมีนางรำด้วยเห็นไหมเพื่อนๆมีนางรำ ก็คือเหมือนใครขออะไรได้ก็จะมีนางรำ อันนี้ก็ของเรา มันจะอยู่กับตรงข้ามโรงพยาบาลตำรวจเลยเพื่อนๆ ชาวต่างชาติอาจจะเยอะฮ่องกงกับจีน องค์นี้คือท้าวพระพรหมองค์ใหม่ที่ทำขึ้นมาแทนองค์เดิมที่เสียหายไปอะค่ะตอนนั้นที่มีคนมาทุบ แล้วนี้ท่านก็สร้างขึ้นมาใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่ภายในเวลาไม่นานนะคะ ก็จะไม่มีการจุดธูปนะคะเพื่อแบบ จะได้ไม่มีกลิ่นควันเพราะว่ามันอยู่ใจกลางเมือง ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นโรงพยาบาลตำรวจ ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงพยาบาลตำรวจ ถ้าใครอยากมาก็นั่งรถไฟฟ้ามานะคะเพื่อนๆลงสีลมลงชิดลมลงชิดลม แล้วเราก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปไหว้ พระแม่ลักษมี อันนี้ขนาดไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะเพื่อนๆคนเยอะมากเลย อันนี้ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์คนก็เยอะ ถ้าเสาร์อาทิตย์คนเยอะกว่านี้ค่ะเพื่อนๆ